ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่เมืองไทย หรือไทยเอโยโคโซ เป็นภาษาญี่ปุ่นสำหรับนักเรียน นิสิต นักศึกษา และผู้สนใจที่ประสงค์จะศึกษาภาษาญี่ปุ่น เพื่อการท่องเที่ยวตามอัธยาศัย เนื้อหาของบทเรียนจะเป็นบทสนทนาในสถานการณ์ต่างๆ ที่ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ กรณีที่เป็นนักท่องเที่ยวเอง เป็นมัคคุเทศก์ เป็นเจ้าหน้าที่หรืออื่นๆ การท่องเที่ยวครั้งนี้เริ่มตั้งแต่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น ได้จองตั๋วเครื่องบินไปกลับ และจองที่พักเรียบร้อยแล้ว และเดินทางมาเที่ยวเมืองไทยด้วยตนเอง นักท่องเที่ยวรายนี้มีนามว่าโมกิค่ะ เมื่อเธอเดินทางมาถึงเมืองไทย เธอก็มีข้อคำถามหลายอย่างต่างๆนานา ตั้งแต่ที่สนามบิน จนกระทั่งเข้าพักในโรงแรม ก่อนที่จะเริ่มบทเรียน ดิฉันขอแนะนำผู้ร่วมงานนะคะ ท่านแรกคืออาจารย์โมกิมาซามิค่ะ
สวัสดีค่ะ 茂木まさみです。
ท่านที่สองคืออาจารย์จูน จันทรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จุนจันทรัตน์です。
สถานการณ์แรกในบทที่หนึ่ง เกิดขึ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ เมื่อคุณโมกิเดินทางมาถึงสนามบิน และตรงไปยังผู้ตรวจคนเข้าเมือง เรามาเริ่มฟังบทสนทนาระหว่างคุณโมกิกับเจ้าหน้าที่ศุลกากรนะคะ
だいいっ課、空港で。会話 A、入国管理局で。
パスポートを見せてください。
はい、どうぞ。
タイに何日間滞在しますか？
むいかかんです。
観光ですか？仕事ですか？
観光です。
タイへ来るのは初めてですか？
はい、初めてです。
タイへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。
นั่นเป็นสถานการณ์ที่คุณโมกิคุยกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองนะคะ ฟังบทสนทนาระหว่างคุณโมกิกับเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งนะคะ
会話 A、入国管理局で。
パスポートを見せてください。
はい、どうぞ。
タイに何日間滞在しますか？
むいかかんです。
観光ですか？仕事ですか？
観光です。
タイへ来るのは初めてですか？
はい、初めてです。
タイへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。
คราวนี้เรามาฟังคำศัพท์และสำนวนที่ปรากฏในบทสนทนา A ตรวจคนเข้าเมือง ผู้ฟังกรุณาออกเสียงคำศัพท์ตามเสียงที่ได้ยินด้วยก็จะดีค่ะ บทที่หนึ่ง ณ สนามบิน
会話 A、入国管理局で。
บทสนทนา A ตรวจคนเข้าเมือง
パスポートを見せてください。
ขอดูพาสปอร์ตค่ะ
はい、どうぞ。
ได้ค่ะ
タイに何日間滞在しますか？
จะอยู่เมืองไทยกี่วันคะ
むいかかんです。
หกวันค่ะ
観光ですか？仕事ですか？
มาท่องเที่ยวหรือมาทำงานคะ
観光です。
มาท่องเที่ยวค่ะ
タイへ来るのは初めてですか？
มาเมืองไทยครั้งแรกหรือเปล่าคะ
はい、初めてです。
มาครั้งแรกค่ะ
タイへようこそ。楽しんでください。
ขอต้อนรับสู่ประเทศไทยนะคะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
はい、どうもありがとう。
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คราวนี้เรามาฟังคำศัพท์และสำนวนที่ปรากฏในบทสนทนา A ตรวจคนเข้าเมือง ผู้ฟังกรุณาออกเสียงคำศัพท์ตามเสียงที่ได้ยินด้วยก็จะดีค่ะ
言葉。
คำศัพท์
入国管理局。入国管理局。
ตรวจคนเข้าเมือง
入管。入管。
ตรวจคนเข้าเมือง เป็นคำสั้นๆของคำว่า นิวโคกุคังริเคียวคุ
パスポート。パスポート。
พาสปอร์ต
タイ。タイ。
ประเทศไทย
何日間。何日間。
กี่วัน
むいかかん、むいかかん。
หกวัน
観光、観光。
ท่องเที่ยว
仕事、仕事。
ทำงาน
来る、来る。
มา
初めて、初めて。
ครั้งแรก
滞在、滞在。
พัก
表現。
สำนวน
てください。てください。
กรุณา
見せてください。見せてください。
กรุณาให้ดู
どうぞ。どうぞ。
เชิญ
ようこそ。ようこそ。
ยินดีต้อนรับ
楽しんでください。楽しんでください。
ขอให้สนุกนะคะ
どうもありがとう。どうもありがとう。
ขอบคุณค่ะ
ですか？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 
หรือ ใช่ไหม ถ้าผู้ฟังต้องการจะจดจำคำศัพท์ ควรศึกษาความหมาย หรือคำแปลที่ได้จากเอกสารประกอบการฟังรายการควบคู่กันไป และทบทวนหลังบทเรียนก็จะได้ผลยิ่งขึ้น ต่อไปเราจะลองฝึกสนทนาในสถานการณ์ที่กำหนดให้ในแต่ละแบบฝึกหัดที่สอดคล้องกับบทสนทนาหลักนะคะ
会話練習いち。
แบบฝึกสนทนาที่หนึ่ง
れい。
パスポートを見せてください。
はい、どうぞ。
เรามาทำความเข้าใจความหมายในการฝึกสนทนาโดยการใช้สำนวน เตะกุดาไซ ซึ่งแปลว่า กรุณา ไวยากรณ์ภาษาญี่ปุ่นนั้น คำกริยาจะอยู่ท้ายประโยค ดังนั้น รูปประโยคจึงเป็นคำนามที่ทำหน้าที่เป็นกรรมของประโยค ตามด้วยคำช่วยโอ และตามด้วยสำนวน คำกริยาผันในรูปเตฟอร์ม ในแบบฝึกสนทนาที่หนึ่งนี้ ใช้คำกริยา มิเซรุ ซึ่งเป็นคำกริยากลุ่มที่สอง เมื่อผันเป็นรูปเตฟอร์ม ก็เปลี่ยนรูปเป็น มิเซเตะ แล้วใช้กับสำนวน เตะกุดาไซ จึงเป็น มิเซเตะกุดาไซ ความหมายของบทสนทนานี้ก็คือ พาสปอร์ตมิเซเตะกุดาไซ กรุณาให้ดูพาสปอร์ต ซึ่งถ้ายึดหลักการแปลความหมายของคำศัพท์คำต่อคำ ก็จะไม่เข้าใจ อาจเข้าใจผิดเพี้ยนไป แต่สำนวนมิเซเตะกุดาไซ ก็จะเหมือนสำนวนภาษาไทย ขอดูหน่อย ส่วนสำนวนให้โดโซ ก็หมายความว่า ได้ค่ะ นี่ค่ะ นั่นเอง เราลองมาแทนที่คำศัพท์ จากสถานการณ์ที่กำหนดให้ โดยใช้สำนวนมิเซเตกุดาไซนะคะ อาจารย์ญี่ปุ่นจะออกเสียงบทสนทนาตัวอย่าง แล้วผู้ฟังลองฝึกสนทนาด้วยตนเองก่อน จากข้อความที่กำหนดให้ เปลี่ยนหรือแทนที่ โดยดูได้จากเอกสารประกอบการรับฟังนะคะ หลังจากนั้นก็สามารถตรวจสอบว่าออกเสียงได้ถูกต้องหรือไม่ จากเฉลยคำตอบของอาจารย์โมกิกับอาจารย์จูน เริ่มกันเลยนะคะ
A 身分証明書。
บัตรประจำตัวประชาชน ฟังคำเฉลยกันนะคะ
身分証明書を見せてください。
はい、どうぞ。B 写真。
รูปถ่าย ฟังคำเฉลยกันนะคะ
写真を見せてください。
はい、どうぞ。C 搭乗券。
Boarding Pass
搭乗券を見せてください。
はい、どうぞ。D 座席番号。
หมายเลขที่นั่ง
座席番号を見せてください。
はい、どうぞ。E カード。
บัตร
カードを見せてください。
はい、どうぞ。
เป็นอย่างไรคะ ถ้าผู้ฟังเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง หรือเจ้าหน้าที่ของสนามบิน จะขอดูเอกสารของผู้โดยสารหรือนักท่องเที่ยว ก็สามารถใช้สำนวนนี้สื่อสารได้ เรามาฝึกแบบฝึกสนทนาที่สองกันนะคะ
会話練習に。
แบบฝึกสนทนาที่สอง
れい。
タイに何日間滞在しますか？
むいかかんです。
ไทยนี้ การใช้คำช่วยนี้หลังคำนามบอกสถานที่คือประเทศไทย นั่นนิจิคัง เป็นคำถามว่าจำนวนกี่วัน ไทไซชิมัส เป็นคำกริยาที่ผันเป็นรูปมัส ถ้าเป็นรูปปกติหรือรูปพจนานุกรมก็คือ ไทไซสุรุ แปลว่า พักหรือพำนัก คะ ท้ายประโยค แสดงว่าเป็นประโยคคำถาม ส่วนคำตอบคือมุยคะคัง แปลว่าหกวัน แบบฝึกสนทนานี้ เราจะได้เรียนรู้การบอกจำนวนวันเวลานะคะ และแทนที่คำศัพท์ตามตัวอย่างแบบฝึกสนทนา ที่อาจารย์โมกิและอาจารย์จูนสนทนากันนะคะ เริ่มเลยนะคะ
A、みっかかん。
สามวัน ฟังคำเฉลยกันนะคะ
タイに何日間滞在しますか？
みっかかんです。B、いつかかん。
ห้าวัน ฟังคำเฉลยกันนะคะ
タイに何日間滞在しますか？
いつかかんです。C、いっしゅうかん。
หนึ่งสัปดาห์
タイに何日間滞在しますか？
いっしゅうかんです。D、にしゅうかん。
สองสัปดาห์
タイに何日間滞在しますか？
にしゅうかんです。E、いっかげつ。
หนึ่งเดือน
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ
タイに何日間滞在しますか？
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา
いっかげつです。
ด้วยระบบ เอฟ เอ็มความถี่เก้าสิบสองเมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
หวังว่าแบบฝึกสนทนาที่คุณผู้ฟังได้ฟังแล้ว
ที่ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
พอที่จะทำให้คุณผู้ฟังเข้าใจ
ดอท เอ็มโออีเรดิโอไทย ดอท เน็ต
และฝึกหัดเพิ่มเติมเองได้ ยังมีแบบฝึกสนทนาอีกชุดหนึ่ง ที่จะให้ผู้ฟังได้ฝึกต่อนะคะ
会話練習さん。
แบบฝึกสนทนาที่สาม
れい。
観光ですか？仕事ですか？
観光です。
แบบฝึกสนทนาต่อไปนี้จะเป็นการใช้รูปประโยคคำนามที่ตามด้วย เดสกะ และคำนามที่ตามด้วย เดสกะ คือการถามให้เลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่น นิฮงจินเดสกะ ไทจินเดสกะ คำถามเช่นนี้หมายความว่าเป็นคนไทยหรือเป็นคนญี่ปุ่น หากต้องการตอบว่าเป็นคนญี่ปุ่นก็ต้องตอบ นิฮงจินเดส หากต้องการตอบว่าเป็นคนไทย ก็ต้องตอบว่า ไทจินเดส คราวนี้มาฟังตัวอย่างและฝึกพูดบทสนทนาตามสถานการณ์ที่กำหนดให้กันนะคะ ข้อควรระวังดูหมายเลขคำตอบที่มีในเอกสารประกอบการรับฟัง จะช่วยให้เข้าใจขึ้นค่ะ
エーいち学生。
นักเรียน
に先生。
ครู ฟังคำเฉลยกันนะคะ
学生ですか？先生ですか？
先生です。ビーいちタイ人。
คนไทย
に日本人。
คนญี่ปุ่น ฟังคำเฉลยกันนะคะ
タイ人ですか？日本人ですか？
タイ人です。シーいち会社員。
พนักงานบริษัท
に公務員。
ข้าราชการ
会社員ですか？公務員ですか？
公務員です。ディーいち観光客。
พนักงานบริษัทท่องเที่ยว
にビジネスマン。
นักธุรกิจ
観光客ですか？ビジネスマンですか？
観光客です。イーいちエンジニア。
วิศวกร
に医者。
แพทย์
エンジニアですか？医者ですか？
医者です。
เป็นอย่างไรคะ เหนื่อยหรือยังคะ ยังมีบทสนทนาที่ต้องฝึกในสถานการณ์ต่อไปอีกเรื่องค่ะ กัมบัตเตกุดาไซ พยายามนะคะ
会話練習よん。
แบบฝึกสนทนาที่สี่
例。
タイへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
タイへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。
แบบฝึกสนทนานี้จะเป็นการใช้สำนวนเพื่อถามคู่สนทนาว่าเป็นการมาครั้งแรกหรือเปล่า เช่น ไทเอะคุรุโนะวะฮาจิเมเตเดสกะ เมื่อได้คำตอบว่าใช่ เราในฐานะเจ้าของประเทศหรือเจ้าถิ่น สามารถกล่าวการต้อนรับด้วยคำว่าโยโคโซ หากใส่คำนาม สถานที่ไว้หน้าคำโยโคโซ ก็จะหมายถึง ยินดีต้อนรับสู่สถานที่นั้นๆและสามารถเสริมด้วยประโยคที่ให้ความหมายว่า เที่ยวให้สนุกนะคะ ทาโนชินเดะกุดาไซ เราลองมาสนทนากันโดยเปลี่ยนสถานการณ์ตามที่โจทย์กำหนดนะคะ และในโอกาสต่อไปผู้ฟังอาจนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นเองก็ได้ค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ
A、バンコク。
กรุงเทพ
バンコクへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
バンコクへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。B、パタヤ。
พัทยา
パタヤへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
パタヤへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。C、アユタヤ。
อยุธยา
アユタヤへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
アユタヤへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。D、プーケット。
ภูเก็ต。
プーケットへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
プーケットへようこそ。楽しんでください。
はい、ありがとう。E、チェンマイ。
เชียงใหม่
チェンマイへ来るのは初めてですか？
はい、そうです。
チェンマイへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。
สถานการณ์ณสนามบิน คงเป็นบทสนทนาที่ผู้ฟังคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นเพื่อการท่องเที่ยวไม่มากก็น้อย สำหรับผู้ที่มีพื้นฐานภาษาญี่ปุ่นดีอยู่แล้ว ก็คงไม่ยากหรืออาจจะง่ายเกินไปด้วยซ้ำ แต่สำหรับผู้ฟังที่เริ่มฟังบทเรียนนี้ ก็คงจะค่อยๆพัฒนาขึ้น หากผู้ฟังมีเอกสารประกอบการรับฟังอยู่แล้ว ดิฉันคิดว่าควรจะได้ศึกษาเอกสารล่วงหน้า แล้วมาทบทวนตอนฟังรายการอีกครั้งก็จะดีค่ะ หรือในทางตรงข้าม ฟังรายการแล้วไปทบทวนอีกครั้ง ก็จะช่วยให้เข้าใจง่ายขึ้น ตอนนี้เรากลับมาทบทวนบทสนทนา ตรวจคนเข้าเมืองอีกครั้งนะคะ
だいいっ課、空港で。会話 A、入国管理局で。
パスポートを見せてください。
はい、どうぞ。
タイに何日間滞在しますか？
むいかかんです。
観光ですか？仕事ですか？
観光です。
タイへ来るのは初めてですか？
はい、初めてです。
タイへようこそ。楽しんでください。
はい、どうもありがとう。
เกร็ดความรู้ วันนี้เรามีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการบอกวัน เดือน ปี และเวลาในภาษาญี่ปุ่นนะคะ ปกติในภาษาญี่ปุ่นนั้นเราจะบอกเป็นปี เดือน แล้วก็วันซึ่งกลับกันกับภาษาไทย เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเรียนรู้ในเรื่องการบอกปีก่อนนะคะ การบอกปีในภาษาญี่ปุ่นนะมีสามแบบ คือแบบสากล เรียกว่าเซเรกิ หรือคริสตศักราช แบบที่สอง จะนับตามรัชสมัยที่จักรพรรดิขึ้นครองราชย์หรือเฮเซ และแบบที่สามคือแบบพุทธศักราช บุสึเรกิ แต่โดยทั่วไปมักใช้แบบเซเรกิ และแบบเฮเซ การบอกเดือน การบอกเดือนในภาษาญี่ปุ่นค่อนข้างง่าย ไม่ต้องจดจำชื่อเดือนเหมือนกับภาษาไทย หรือภาษาอังกฤษ แต่จะใช้ตัวเลขเป็นตัวบอกเดือน เช่น มกราคม ก็จะพูดว่า อิจิกัตสึ กุมภาพันธ์ นิกัตสึ มีนาคม ซังกัตสึ เมษายน ชิกัตสึ พฤษภาคม โกกัตสึ มิถุนายน โรคุกัตสึ กรกฎาคม ชิจิกัตสึ สิงหาคม ฮาจิกัตสึ กันยายน คุกัตสึ ตุลาคม จูกัตสึ พฤศจิกายน จูอิจิกัตสึ และธันวาคม จูนิกัตสึ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เพราะว่าถ้าเรานับเลขหนึ่งถึงสิบสองได้ เราก็จะสามารถบอกเดือนเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ค่ะ ต่อไปคือการบอกวันนะคะ วันในหนึ่งสัปดาห์ก็มีเจ็ดวัน ก็เหมือนกับภาษาไทยและภาษาอื่นๆเช่นเดียวกันค่ะ ส่วนมากก็จะขึ้นกันที่วันจันทร์นะคะ วันจันทร์ในภาษาญี่ปุ่นก็จะพูดว่า เกตสึโยบิ วันอังคาร คาโยบิ วันพุธ ซุยโยบิ วันพฤหัสบดี มคุโยบิ วันศุกร์ คินโยบิ วันเสาร์ โดโยบิ และวันอาทิตย์ นิจิโยบิ บางครั้งเราก็มีวิธีการจดจำง่ายๆ ตามแบบอย่างของคนญี่ปุ่นค่ะ ก็จะท่องตัวข้างหน้า ก็คือคำว่า เกตสึ คะ ซุย โมคุ คิน โด นิจิ เด็กๆบางครั้งก็จะท่องเป็นเสียง คล้ายๆอย่างนี้นะคะ เก็กคะซุยโมกุคินโดนิ เก็กคะซุยโมกุคินโดนิ ท่านผู้ฟังอาจจะนำไปฝึกพูดเพื่อให้จดจำวันต่างๆ ก็จะง่ายขึ้น เพราะว่าหลังคำเกสึก็มีคำว่าโยบิตามมา เพราะฉะนั้นวันจันทร์ก็พูดง่ายๆว่าเกสึโยบิ วันอังคารก็คือคะ ก็เป็นคาโยบิ ลองท่องจำอีกครั้งก็ดีค่ะ เก็กคะซุยโมกุคินโดนิ นะคะ การบอกวันก็จดจำกันง่ายๆแบบนี้ ทำให้เราจะได้จำวันได้ง่ายขึ้น วันนี้คงต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อน แต่การเดินทางมาเมืองไทยของคุณโมกิเพิ่งเริ่มมาถึงสนามบินณที่ตรวจคนเข้าเมืองเท่านั้นนะคะ พบกับเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
また来週お耳にかかりましょう。
さようなら。
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ อี เรดิโอไทย ดอท เน็ต